แต่ตอนแรกหนูคิดว่า มันเป็นไปไม่ได้ตอนแรกหนูคิดว่า เขาหลอก
เขาหลอกนะครับ
หนูเอามาทดลองแค่10 นาทีค่ะขาหนูยกได้ค่ะ
10 นาทีขาเด้งได้
ใช่ ใช่
ผมยังว้าวเลยแบบ
ใช่หนูตกใจมากเลย
หลังจากที่กินยานี้ไป3 วัน เรายกขาโอ้โห2 วัน 3 วันนี้ยกขาได้ครับลุกขึ้นนั่งได้กินข้าวเองได้ โอเคไหมยกนิ้วดิ ของเขาดีจริงครับ หลังจากที่นอนติดเตียงอยู่ประมาณ2 เดือนนะครับลุกไปไหนไม่ได้จะลุกทีต้องประคองนะฮะกินข้าวเองก็ไม่ได้ต้องป้อนแต่ตอนนี้นั่งกินข้าวเองได้ยกแขนนิดนึงขยับขาแขนได้ไอ้นี้ได้ไป3 วัน ใส่ต้องสั่งต่อนะครับมหัศจรรย์จริงๆ
ตอนนี้ขยับตัวอะไรได้ใช่ไหมเดินได้ใช่ไหม
ได้ค่ะตอนแรก
ลองดูสินะ
หนูนั่งไม่ได้เลยตอนนี้นั่งได้ค่ะ
ตอนนั้นยังนั่งไม่ได้ตอนนี้นั่งได้แล้ว
ค่ะ
ลองเดินให้พวกเราได้เห็นนะจ้ะต้องประคองโอ้โหจากคนที่นอนติดเตียง
ผมต้องประคองแล้ว
ใช่ค่ะ
นะ โอ้
ปกติหนูลุกไม่ได้
ลุกไม่ได้ตอนนั้น สนใจอยู่ใกล้ๆกันแล้วกันเนาะ
ครับผมครับผมลูกชายสายให้ครับ
ดีใจเลย
ครับผม
ดีใจมากๆเลยตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะเนี่ย นะผ่าสมองนะครับ
แต่ตอนแรกหนูคิดว่า มันเป็นไปไม่ได้ตอนแรกหนูคิดว่า เขาหลอก
เขาหลอกนะครับ
หนูเอามาทดลองแค่10 นาทีค่ะขาหนูยกได้ค่ะ
10 นาทีขาเด้งได้
ใช่ ใช่
ผมยังว้าวเลยแบบ
ใช่หนูตกใจมากเลยทานแล้วแบบร่างกายหนูกล้ามเนื้อมันมาค่ะมันขยับได้มันมีปฏิกิริยาหลายหลายอย่างค่ะ ปกติหนูจะนั่งไม่ได้ไง
เห็นไหม1 ขวดเท่านั้นเองเนี่ยเขาเดินหัดเดินได้แล้วนะยืนยันเลยว่า1 ขวดนะครับ น้องที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพผ่าสมองแล้วดีขึ้น